ເອົ້າ ຂຶ້ນບໍ່ບາດນີ້? ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຝັ່ງປະເທດໄທເນາະ ແລະ ພີ່ນ້ອງທາງລາວເຮົາ. ມື້ນີ້ບ່າວອຶ່ງເຂີຍຜູ້ໄທຊິພາພີ່ນ້ອງລົງມາເບິ່ງบัรยากาศอยู่ท่าแคมຂອງ ຂອງพี่น้องบ้านนาพานเนาะ ເພາະວ່າບ້ານນາพานนี่ชายหาดเพิ่นสิบกลงหลายอีหลีพี่น้อง ພຸ້ນ บกลงฮอดພຸ້ນ. ດຽວຊິໄປຖ່າยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ສາມຫຼຽວເບິ່ງນີ້ກໍເຫັນລົດແກ່ດິນເນາະ ແກ່ດິນຊາຍພີ່ນ້ອງ ໜ້າຊິຄາເນາະ ຖ້າວ່າຫຼຽວເບິ່ງນີ້. ກໍຖືວ່າເຮົາມາຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງแดดเนาะพี่น้องเนาะ ນີ້ກໍໜ້າຊິເຂົ້าเวลาเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะ ດຽວມາຖ່າຍแคมຂອງ ทางแคมท่าพี่น้อง ทางบ้านนาพานนี่พี่น้อง ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ສະบາยดี ສະบາยดี ຄາບໍ່ນະ?
ຄາ ຄາ.
ໂອ້ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຊິຍ່າງພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່งລົดแก่ดินเนาะพี่น้อง รถ 10 ล้อเนาะ ຈົກເອົາเนาะ แต่ว่ารถคาพี่น้อง ตอนนี้ รถแก่ดินคาพี่น้อง ເພາະວ່າໜ້າຊິເອົາໄປຖົມທີ່ເຂົາเจ้าเฮ็ดกันเจื่อนเนาะพี่น้อง บ้านคันตาจานเนาะ ໜ້າຊິแม่นเป็นรถโครงการเฮ็ดกันเจื่อน เอาไปถมเนาะ ถมกันเจื่อนอยู่บ้านคันตาจานพี่น้อง ถ้าเดาบ่ผิดเนาะ เด้ มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเด้พี่น้องนี่ ดินทราย อันเอารถไถมาสวนเอาไปเฮ็ดสาเฮือน เฮ็ดนำเฮือนก็สบายเด้พี่น้อง เพราะว่ามัน รถไถมันเอาลงมาฮอดแคมของก็ได้พี่น้อง โอ้ คาเด้นี่พี่น้อง โอ้ คาเนาะ <laughs> ดินทรายเต็มรถคักแน่เด้นี่เนาะ โอ้ คาไปบ่เป็น อันนี้นะแก่ไปถมอันนั้นบ่ ที่เฮ็ดกันเจือนบ้านคันธาจารย์น่ะบ่ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าอันมาแก่เอาทรายไปเฮ็ดอันหน้ากันเจือนบ้านคันธาจารย์เนาะ เพราะว่าบ้านคันธาจารย์เป็นบ้านแรกเนาะพี่น้อง ที่ว่าเฮ็ด มีโครงการเฮ็ดกันเจือนพี่น้องนี่ แมคโครเพิ่นก็สิมาจกเอา นี่นะพี่น้อง แมคโครจกกองไว้กองไว้เนาะ เอ้า ขึ้นบ่บาดนี่ โอ้ บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันหนัก นี่ก็สิเป็นบ่อนอันเพิ่นจกอีกบ่อนหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ จนเป็นหนอง บ้านนาพานนี่เขาเจ้าก็สิบ่ยากดอกพี่น้อง ดินเสาดินทรายไปเฮ็ดเฮือนเนาะ ไปสาบเฮือนแบบเทพื้นเฮือนนี่พี่น้อง เพราะว่าบ้านเขาเจ้านี่มันเป็นชายหาดเลยพี่น้อง ชายหาดปู๊ตะพัง จนมาฮอดพี้พี่น้อง มันบกมาฮอดพี้ บกว่าจนจะเคิ่งกลางแม่น้ำโขงเลยได้พี่น้อง ชายหาดนี่เนาะ มาช่วงแดดพี่น้องเอ้ย ฝั่งทางนั้นเป็นฝั่งของอันพี่น้องทางประเทศไทยเนาะ อำเภอดอนตาลเนาะพี่น้อง อำเภอดอนตาลทางนั้น ก็บ่ได้ไกลได้พี่น้อง เลี้ยวไปกะเห็นฮอดคนพุ้นแหละพี่น้อง ที่ว่ามันใกล้ ใกล้กับอันฝั่งพี่น้องทางประเทศไทยเนาะ ก็บ่ได้ห่างกันปานใดพี่น้อง เพราะว่าหาดมันบกแฮงเลยพี่ แต่ผู้บกลงหมดพี้ พี้เป็นหาดเลยพี่น้อง มาช่วงแดดพี่น้อง มาถึงตอนนั้น พอดีตอนนั้นเวลาเที่ยงพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนพี่น้อง เด้พี่น้อง เพิ่นสิจกกองไว้ กองไว้เนาะ กองคูนๆ ขึ้นไว้ใหญ่ๆ นะ กองไว้ บัดแล้วเพิ่นก็สิไปอันถมอันบ่อนเฮ็ดกันเจื่อนพี่น้อง ทางพี่น้องบ้านคันธาจารย์เนาะ เพราะว่าบ้านคันธาจารย์เพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นมีโครงการเฮ็ดกันเจื่อนพี่น้อง เพิ่นก็มาตักเอาดินทรายอยู่บ้านนาพานพี่น้อง เพราะว่าบ้านนาพานเนี่ยมันเป็นท่าลงมาเนาะ พอแล้วแหละเป็นท่าเฮือดูดหินเก่าพี่น้องเอ้ย ก็มันจึงเป็นอันชายหาดอยู่บ้านนาพานนี่ เพราะว่าแต่กี้มีเฮือดูดหินพี่น้อง มาดูดหินเอาบริเวณอยู่แถวนี้พี่น้อง มันก็เลยให้เป็นหาดพี่น้อง บาดนี้ เป็นหาด เป็นชายหาดพี่น้อง มีแต่ทรายทั้งนั้นพี่น้อง ดินทรายอยู่หมดละลายหนึ่งเนาะ เอาพี่น้อง เฮาก็สิได้อวยหน้ากลับแหละพี่น้องเลยเนาะ อากาศมันฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮงเลย แมคโครนี่ก็ดันก็สิบ่ไปเด้นี่ มันหนักขี้ดิน คาไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็สิได้กลับเด้อพี่น้อง บ่ไหวพี่น้อง ฮ้อนเนาะ กลับก่อนพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เข้าชมช่องบ่าวอึ่งเขยผู้ไทพาเที่ยวเนาะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ขึ้นก่อนพี่น้อง บ่ไหว หาพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศแคมท่าพี่น้อง บ้านนาพานเนาะ ท่าบ้านนาพานพี่น้อง เพราะว่าท่าบ้านนาพานนี่ ในบริเวณเขตแถวนี้บ้านนาพานนี่สิเป็นหาดหลายกว่าหมู่พี่น้อง เป็นหาดฮอดพู้นพี่น้อง จนฮอดพี้ ว่าจะเคิ่งกลางแม่น้ำของพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ความมันบกนะ มีแต่หาด มีแต่ดินทรายทั้งนั้นพี่น้อง เอา เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย